สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุน้ำทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานโอกาสความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุน้ำธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎราศีมีนราศีพฤศจิก ตั้งแต่วันที่ 21 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม ปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของชาวธาตุน้ำก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณ เป็นพลังงานไพ่ใบแรก เป็นพลังงานไพ่ Wheel of Fortune กาลเวลา กาลเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้เข้ามาพบเจอกันในห้วงวันเวลา มันเหมือนกับการที่ต่างฝ่ายต่างมีสิ่งที่คล้ายๆกันความรู้สึกและการที่เคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมานำทางให้คุณได้กลับมาพบเจอกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่คู่คนที่คุ้นเคยหรือคนอดีตของคุณกำลังหวนกลับกำลังหวนคืนนะ มีพลังงานไพ่ The Magician The Magician นี่คือพลังงานไพ่ดาวพุธคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจา หรือเป็นพลังงานไพ่คนที่มีเซนส์ลางสังหรณ์เป็นหมอดูได้ หรือการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดของคุณ คุณเป็นคนที่เรียนรู้ในหลาย ๆ ด้าน ในหลาย ๆ แบบการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่5ดาบ การเลิกราการหย่าร้างสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่เลิกราหรือไปจบกับใครมา เป็นฝ่ายเราที่เดินถอยเป็นฝ่ายเราที่ถอยห่าง มีคนที่กำลังเสียใจและกำลังเสียดายในวันที่ไม่มีคุณแล้วนะครับ เป็นพลังงานไพ่8เหรียญ8เหรียญคือความตั้งใจความทุ่มเทความพยายาม เป็นพลังงานไพ่การสร้างอนาคตและการสร้างความมั่นคงให้กับตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้ว คุณเป็นคนที่ทำด้วยหัวใจทำด้วยความรู้สึกในตัวของคุณเอง หรือช่วงนี้อาจจะเป็นการที่เราทำงานเยอะทำงานมากในช่วงนี้ของชาวธาตุน้ำนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Sun ความสุขความสำเร็จ ความสมหวัง เป้าหมายแห่งชัยชนะ ความสำเร็จ ความโดดเด่น ความมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของคุณ คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณสร้างความอบอุ่น สร้างรอยยิ้ม ทำให้คนคนนั้นมีความอบอุ่นที่ได้พบได้เจอกับคุณนะ คนรอบๆตัวของคุณ หรือเป็นพลังงานการที่คนรอบๆตัวของคุณกำลังสนับสนุนในสิ่งที่คุณทำอยู่นะครับ เป็นพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จเส้นทางเดินแห่งชัยชนะ โอกาสในเส้นทางเดินไม่ได้มีอะไรที่ได้มาง่ายดายความเสมอต้นความเสมอปลายกว่าจะไปถึงเป้าหมายกว่าจะถึงความสำเร็จ มันต้องใช้ระยะเวลาและการที่เราทำอย่างต่อเนื่องในวันที่เราประสบความสำเร็จในวันที่เราถึงเป้าหมายของเราแล้วจะมีเป้าหมายใหม่เกิดขึ้นมามีพลังงานไพ่ The Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งความแข็งแกร่งคุณไม่ strong แล้วกับอดีตที่ผ่านมาในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมารักตัวเองมากขึ้นหรือการดูแลตัวเองมากขึ้นในเมื่อคนคนหนึ่งไม่รักในเมื่อคนคนหนึ่งหมดใจเราก็สุดจะรั้งเราก็สุดจะยื้อเราบังคับใจใครไม่ได้ในวันนี้เป็นฝ่ายเราที่กลับมาอยู่ในมุมเดิมในที่เดิมในแบบเดิมในสิ่งเดิมๆที่เราคุ้นเคยโอกาสและมีพลังงานให้การเริ่มต้นโอกาสที่มีไว้ให้คนปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ใช่มีไว้ให้แก้ตัวการที่เริ่มต้นใหม่ในความรู้สึกของเราหรือการที่เราจะมอบโอกาสให้กับใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของเราเราต้องดูการกระทำและพฤติกรรมและการกระทำของเขาความเชื่อมั่นความไว้ใจการเชื่อใจกันมีพลังงานไพ่ Strength ชาวเป็นพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านความเข้มแข็งทหารตำรวจได้การเดินทางได้มีพลังงานไพ่การที่เราได้เดินทางมาพบเจอกันให้ระยะทางที่ห่างไกลสักเพียงใดมันเหมือนกับการที่คุณได้มาพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกัน The Tower การจับได้การโป๊ะแตกคนที่เกิดวันอังคาร คนที่ทำงานเกี่ยวกับงานช่างงานซ่อมบำรุงได้สิ่งที่แตกหักพังไปความรู้สึกที่พังไปมันก็คงกลับคืนมาไม่ได้หรือมีคนที่ไปจับได้ไปโป๊ะแตกว่าเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับหรือมีพลังงานไพ่การที่พบเจอพลังงานไพ่คนที่เคยผิดหวังคนที่เคยเสียใจในเรื่องความรักมาเหมือนกันมีไพ่ของหนึ่งเหรียญสิ่งดีโอกาสดีโชคดีโชคแบบฟุกๆหรือการที่ได้สิ่งใหม่ๆในวันข้างหน้าของเราวันข้างหน้าสวยงามเสมอในสิ่งที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ยังทุกข์ยังเศร้ายังเสียใจยังผิดหวังอยู่แต่ในโชคชะตากำลังเปลี่ยนไปจะเจอในสิ่งดีๆวันพรุ่งนี้ที่รอคอยวันพรุ่งนี้ที่พบเจอกับคนคนนั้นที่ เข้ามาในความรู้สึกของเรานะอีกไม่กี่วันอีกไม่กี่สัปดาห์วันเวลากำลังเปลี่ยนตามห้วงกาลเวลาไปเรื่อยๆแต่เราจะอยู่ในวันที่เป็นปัจจุบันของเราวันเวลาที่หมุนเปลี่ยนเวียนไปมันคงหวนกลับคืนไปแก้ไขอะไรในอดีตไม่ได้ในวันปัจจุบันเท่านั้นที่แก้ไขจะส่งผลถึงอนาคตและคุณจะเป็นคนที่รู้ว่าการวางแบบแผนทุกสิ่งทุกอย่างมีคำตอบอยู่ในตอนท้ายอยู่แล้ว เทพธิดาแห่งความเงียบทุกสิ่งทุกอย่างคือความเงียบเงียบสงบในความรู้สึกการกลับมามีสติการกลับมามีสติในตัวของเราเองหรือความมีสมาธิหรือการปฏิบัติในช่วงนี้ของชาวธาตุน้ำนะครับเป็นไพ่แห่งการที่เราปฏิบัติธรรมหรือถือศีลในตัวของเราเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ไลโด ไลโดคือพลังงานไพ่การเดินทางต่างสถานที่การย้ายถิ่นฐาน การเปิดโลกกว้างสิ่งที่จะต้องตัดสินใจในช่วงนี้ของคุณ คุณจะสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวของคุณเองว่าคุณจะไปในทิศทางไหน ในสิ่งที่เราจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตาแห่งความรู้สึกด้วยตัวของคุณเอง มันอาจจะมีพลังงานไพ่10ใบนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอสการพบเจอกันความรู้สึกมักจะเล่นตลกกับเรา ในวันที่เรารักใคร ใครคนนั้นอาจจะไม่ได้รักเรา ในวันที่เราไม่ได้รักเขา เขาคนนั้นอาจจะเป็นฝ่ายที่รักเราก็ได้ ในสิ่งที่เราจะเป็นคนที่เลือกว่าใครจะเข้ามาในชีวิตของเรานะครับ เป็นพลังงานไพ่คนที่เกิดวันพฤหัสได้ คนที่เกิดวันอาทิตย์ได้ คนที่เกิดวันพุธได้ มีพลังงานไพ่ชาวธาตุดิน กันย์พฤษภมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมตุลเมถุนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ ขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุ น้ำก่อนนะครับว่ากับอดีตที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นเช่นไรนะมีพลังงานไพ่ King of Swords ราชาถือดาบเป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งความแข็งแกร่ง คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ คุณเป็นคนที่ผ่านเรื่องราวความเจ็บปวดความผิดหวังความเศร้าความเสียใจมาเยอะกับสิ่งที่เราเผชิญทุกปัญหาและแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวของเราเองมีพลังงานไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่คอยสนับสนุนคอยเกื้อกูลคอยดูแล คอยห่วงใยกับคนที่รักกับคนที่แคร์กับคนที่ห่วงใยอยู่ในตอนนี้ความรู้สึกของคุณกลับมาเป็นความรู้สึกที่รักตัวเองมากขึ้นในวันที่เรารักตัวเองมากขึ้น เราจะรู้ว่าใครที่เข้ามาแล้วรักเราและจริงใจกับเราการฝ่าฟัน ความร้อนรนความร้อนใจ ในวันที่เราเงียบนิ่ง หรือในวันที่เรานิ่งไป หรือมีคนอดีตที่ผ่านมากำลังร้อนรนกำลังตกอยู่ในสถานการณ์การขมขื่นในความรู้สึกของเขา ในสิ่งที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ปิดกั้นหรือมีกำแพงหรือการบล็อกกันไป เราไม่อยากเสียใจในเรื่องความรักอีก เราไม่อยากผิดหวังกับการกระทำของเขาอีกนะ มีพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยเป็นพลังงานไพ่การตามตื้อการตามง้อ การเอาใจใส่การ take care การดูแล การ support ในเรื่องจิตใจของคนที่รักของคนที่แคร์8เหรียญ8เหรียญคือพลังงานไพ่การที่ในความรู้สึกในตอนนี้มีคนที่กำลังอยากสร้างอนาคต และอยากจะมีความรู้สึกเดียวกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ Queen of Pentacles คือพลังงานไพ่การที่เราเป็นฝ่ายที่กลับมานิ่งในแบบของเราในบัลลังก์ของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่การ support การเกื้อกูล การเกื้อหนุน ในสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่ให้ใจกับเขาเกินร้อยเต็มร้อย ในความรู้สึกของเราเราสามารถที่จะดูแลเขาได้ ห่วงใยในสิ่งที่เราดูแลในสิ่งที่เราผูกพันในสิ่งที่เราให้ด้วยหัวใจด้วยความรู้สึกของเรา ในสิ่งที่เราให้แล้วเราอยากได้รับกับความอบอุ่นในหัวใจหรือความรู้สึกที่เชื่อใจกับความไว้ใจ ของเราในวันนั้น คนที่ทำให้เราเจ็บปวดในวันนั้น กลับมาเสียดายคุณในวันนี้ Wheel of Fortune เป็นพลังงานไพ่โชคชะตาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา เป็นไพ่แห่งการที่มีคนที่อยากกลับมาร่วมใช้วันเวลา ร่วมกับคุณในวันที่เป็นปัจจุบัน เขาอยากพบเจอหน้ากับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากเล่าเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาไปเจอมา คุณคือแรงผลักดันที่ทำให้ชีวิตของเขาก้าวต่อไปนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Nine of Cups มีพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษาชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกอยู่เป็นครูบาอาจารย์ที่คอยเตือนสติที่แนะแนวทางให้แก่คุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ด้วยแรงอธิษฐานด้วยจิตแห่งรักนำพาให้เราได้เข้ามาพบเจอกัน หรือสำหรับบางท่านอาจจะได้พบเจอกับคู่อธิษฐานที่เราเคยอธิษฐานกันไว้ในอดีตที่ผ่านมาคนที่ร่วมบุญร่วมกุศลคนที่สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันมานะครับ เป็นพลังงานไพ่ด้วยความรู้สึกที่มันเหมือน การที่เราพบเจอแล้ว คนนี้แหละคือคนที่ใช่สำหรับเรา คือการต้องชะตา คือการที่เราเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์พัฒนาซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่8ดาบ มีพลังงานไพ่การเดินจากลา ในสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่เดินจากลาออกมาจากอดีตกำลังหลุดพ้นออกจากอดีต อดีตที่เราอาจจะไม่อยากจำแต่มันยังอยู่ในฝังใจในความรู้สึกของเรากับสิ่งที่เราทำเพื่อใครคนนั้นที่อยู่ในความรู้สึกของเรามีปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจกันบ้าง หรือการที่ต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลเป็นของตัวของตัวเอง King of Pentacles เป็นพลังงานไพ่การเฝ้ารอการรอคอย หรือมีคนที่อยากกลับมาถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานไพ่ความคิดถึงกำลังเดินทางมากับสายลมให้ช่วยพัดพาความรู้สึกเดียวกันหวนกลับหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์นะครับขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุน้ำก่อนนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบันว่าโอกาสความรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นเช่นไรนะครับมีพลังงานไพ่ใน The Fool นะเป็นพลังงานไพ่คนคนนี้อาจเป็นคนที่เอาใจเก่ง เป็นคนที่ทำให้คุณยิ้มได้ เป็นคนที่เหมือนความรู้สึกที่ได้เข้ามาพบเจอกันการเริ่มต้นในเส้นทางเดินหรือมีพลังงานไพ่คนที่มีการพบเจอกับคนที่ไม่ได้ให้สถานะ ได้นะ อาจจะเป็นการที่ได้พบเจอกับคนที่ไม่จริงใจหรือโกหกกับเรา อาจจะเป็นพลังงานไพ่การที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ไว้ใจกับเขานะครับอาหารที่ใครที่จะเข้ามาให้เช็คสถานะดีๆนะครับ เป็นพลังงานไพ่การช่วยเหลือหรือมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ คอยเกื้อกูลคุณอยู่มีพลังงานไพ่8ดาบ หรือมีพลังงานไพ่8ดาบเนี่ยคนที่กำลังอึดอัดหรือการที่เรามีกำแพง เราไม่อยากเสียใจในเรื่องความรักอีกการที่จะดูถึงสถานการณ์ที่คนคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของเราการที่ดูแลกันอยู่ด้วยกันในวันที่ทุกข์ในวันที่เศร้าในวันที่เสียใจ มีการที่ฝ่าฟันต่ออุปสรรคไปด้วยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่เด็กถือดาบเป็นไพ่แห่งการแอบสืบการแอบส่องหรือมีคนที่กำลังแอบมองภาพคุณหรือมองโปรไฟล์คุณอยากทักทายหรือมีการที่แลกเบอร์แลกการติดต่อซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่สามไม้เท้าเป็นพลังงานไพ่การห่างไกลการต่างกันโดยระยะทางหรือเป็นพลังงานไพ่การรอคอยในวันที่รอคอยต่างฝ่ายต่างรอคอยที่จะพบเจอกันคุณกำลังได้พบเจอกับคนคนนั้นที่ตามหามาแสนนานนะมีพลังงานไพ่จัตติชาวตุลลัคนาตุลกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอหรือคำมั่นคำสัญญาหรือมีข้อตกลงทางด้านกฎหมายและมีพลังงานไพ่การที่คุณเป็นคนที่จัดระเบียบวางแบบแผนอยู่ตลอดเวลาของคุณ Knight of Wands ความห่างไกลหรือมีคนที่เข้ามา take action กับคุณหรือการที่เข้ามาพูดคุยการติดต่อการง้อขอคืนดีสำหรับบางท่านมีคนเก่าๆคนเดิมๆที่ไม่เคยเห็นค่าในวันนั้นตอนนี้เขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่ว่างเปล่าเหมือนหันไปทางไหนไม่มีใครที่เข้าใจในความคิดในความรู้สึกของเขามีไพ่การติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยการเคลียร์ใจมีไพ่ของ King of Swords หรือคนที่มีอีโก้เยอะฟอร์มเยอะฟอร์มมากกำลังลดอีโก้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่ความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวเป็นพลังงานไพ่การเผชิญหน้าหรือการที่ลดอีโก้แล้วกลับเข้ามาปรับความเข้าใจและการกลับมาใช้หัวใจที่พูดคุยซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ Judgment Judgment เป็นไพ่ของผลวิบากกรรมกรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้นการเข้ามาพบเจอกันคือเรามีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาถึงต้องมาพบมาเจอมาทุกข์มาสุขมาเศร้ามาสมหวังมาพลัดพรากมาผิดหวังเป็นไพ่ของผลวิบากกรรมที่เขาจะมาเข้ามาทำกระทำ ต่อคุณนะการที่มีคนอดีตหรือคนที่อยากกลับมาแก้ไขผลแห่งการกระทำที่ทำไว้กับคุณหรือการที่จัดเม้นคือพรหมลิขิตบุพเพนำพาพบเจอคนที่มุ่งมั่นพบเจอคนที่เป็นคู่สัญญาซึ่งกันและกันนะครับจากการที่ห่างต่างกันโดยระยะทางหรือต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างอำเภอต่างตำบลต่างวัฒนธรรมกันได้นะขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ มีพลังงานไพ่เดอะมูนนะคนคนนี้เขาจะคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาคุณทำอะไรอยู่คุณเป็นยังไงบ้างเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ส่งข้อความถามคุณอยู่ในทุกๆวันในความคิดถึงของเขาในความโหยหาของเขาใจที่ผูกพันจิตที่ผูกมัดส่งสัญญาณและความรู้สึกซึ้งถึงกันได้นะมีพลังงานไพ่ห้าไม้เท้าปัญหา ความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจ หรือมีพลังงานไพ่การที่มีคนที่เคยทำให้คุณผิดหวังกำลังแก้ไขปัญหา และความขัดแย้งในตอนนี้อยู่หรือการที่เขากำลังคิดถึงคุณหนักมาก victory ความสำเร็จ เส้นทางเดินแห่งชัยชนะ เส้นทางเดิน เขาอยากมีคุณในทุกเรื่องราวของเขา เขาอยากมีคุณในทุก story ของเขา เส้นทางเดินอีกยาวไกล เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะจบลงเมื่อไหร่ แต่เขาจะจบลงกับคุณในทุกๆวัน9เหรียญความมีเสน่ห์ ความสดใส ความโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณ ความเป็นอิสระ ความมั่นใจในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง คุณเป็นคนที่มีเหตุผล คุณเป็นคนที่มีหลักการ คุณเป็นคนที่รู้ว่าอันไหนดี อันไหนไม่ดี อันไหนใช่ อันไหนไม่ใช่ อันไหนคือความจริง อันไหนคือความฝัน อันไหนคือความหวัง อันไหนคือความตั้งใจของเรา Queen of Swords ราชินีถือดาบ ราชินีถือดาบนี่เป็นพลังงานให้ความชัดเจนนะ ในโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้า โอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นค่า ในการที่จะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาที่จะรับโอกาสจากเรา ที่เราจะเป็นฝ่ายที่จะให้ใจกับเขา ใครคนนั้นต้องจริงใจและชัดเจนกับ กันและกันนะครับจะไม่โกหก จะไม่ทำอะไรหลัง ซึ่งกันและกันนะ มีพลังงานไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์มีพลังงานไพ่ความนิ่งความเงียบ ความเสียใจความเจ็บปวด หรือสำหรับบางท่านอาจมีการที่ยังเจ็บปวดในเรื่องความรักที่เป็นมือที่3อยู่ในตอนนี้ก็ได้นะ เพราะมีพลังงานไพ่3ดาบเนี่ยคือไพ่ของการที่เป็นมือที่3ที่เขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือมีคนที่กำลังเจ็บปวดในวันที่เขากลับมารู้ใจตัวเอง ว่าเขารักคุณแค่ไหนมีไพ่พลังงานไพ่การ move on วันเวลาการเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุด วันเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้น ให้การเวลาให้วันเวลาที่ผ่านไป มีคนที่ยังลืมคุณไม่ได้ หรือคุณยังลืมเขาคนนั้นคนที่อยู่ในความรู้สึกของคุณไม่ได้ มันเหมือนเป็นเราที่ฝังใจกับเขา ในความรู้สึกที่เรามอบใจให้กับเขาไปแล้ว ในความรู้สึกที่คนคนหนึ่งที่อยากกลับมาแก้ไขและแก้ปัญหาโอกาสที่เราจะเป็นคนที่เลือกโอกาส หรือมีคนที่กำลังฝันถึงคุณคิดถึงคุณ หวังเล็กๆที่จะได้กลับมาในความรักในความสัมพันธ์ Two of Cups เป็นไพ่ของความรู้สึกหัวใจเดียวกัน ต่างฝ่ายต่างมองตาและเข้าใจหัวใจสองดวงที่ผูกพัน หัวใจสองดวงที่ผูกมัด การที่คนที่รักกันคนที่แคร์กัน เขาจะไม่ทำร้ายจิตใจของคนที่รักของคนที่แคร์ เขาจะห่วงใยขอบคนที่รักกับคนที่แคร์และเขาจะไม่ให้ใครมาทำร้ายจิตใจของคนที่เขารักและเขาจะไม่ทำร้ายคนที่เขารักนะครับเป็นพลังงานให้คนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากัน The Sun ความสุขความสมหวัง ความผูกพัน ความผูกมัดสิ่งดีโชคดี โอกาสดีที่คุณจะได้เจอ เขาคนนี้ในความรู้สึกของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่การที่ใจที่ผูกพันจิตที่ผูกมัดเชื่อมโยงแห่งความรู้สึกนำทางให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน ได้เข้ามาเรียนรู้ในห้วงวันเวลา และวันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์วันข้างหน้ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ วันข้างหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่มีคนที่อยู่ในวันที่เป็นปัจจุบันของคุณเสมอ เขาอยากพบเจอกับคุณในทุกวัน เขาอยากมีคุณในทุกห้วงวันเวลาของเขานะครับขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับ โอกาสความรักครั้งใหม่ขอไพ่พลังงานไพ่สรุปนะครับ มีพลังงานไพ่ใน9เหรียญนะครับเป็นพลังงานไพ่ความมีเสน่ห์ของคุณ การเห็นคุณค่าของตัวเอง ในวันที่เรารักตัวเอง ในวันที่เราแคร์ตัวเอง จะมีคนที่จะแคร์เราและแคร์ความรู้สึกของเราที่เข้ามาในความรู้สึกของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมลัคนากุม จักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกัน หรือการที่คุณคือหนึ่งจากแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใคร คุณคือความสุขสำหรับเขาคนนั้น คนที่เข้ามาในตอนนี้เขาจะไขว่คว้าโอกาสที่ได้อยู่กับคุณความโดดเด่นความมีออร่าความมีชื่อเสียงของคุณมีพลังงานไพ่ใน Victory ความสำเร็จ Strength นะครับเป็นพลังงานไพ่ในเด็กถือถ้วยนะมีพลังงานไพ่ในการปิดกั้นความทุ่มเทการที่มีคนที่เข้ามาพร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะทุ่มเทพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาและก้าวผ่านเรื่องราวอุปสรรคไปด้วยการความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักการความรักแค่การเริ่มต้นที่อยู่ร่วมกันการเกื้อกูลการแก้ไขการแก้ปัญหาไปด้วยกัน Devil นะครับเป็นพลังงานไพ่ ความพันธนาการนะความหลอกลวงหรือมีคนที่คลั่งรักคุณหนักมากตอนนี้เขาขาดคุณไม่ได้นะมีพลังงานไพ่ King of Cup เป็นพลังงานไพ่การที่เป็นพลังงานของไพ่คนที่เอาใจเก่งหรือเป็นคนที่ทำได้ทุกๆอย่างเพื่อคุณหรือการที่คนคนนี้เป็นคนที่ใจดีอยู่ด้วยแล้วมีความอบอุ่นอยู่ด้วยแล้วมีความสุขนะหรือเป็นพลังงานไพ่5ถ้วยนี่คือความเสียใจความผิดหวัง7ถ้วย7เหรียญการรอคอยการเฝ้ารอในการรอคอยเราได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งการไขว่คว้าเขาจะไขว่คว้าทุกโอกาสที่ได้อยู่กับคุณนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ